สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในเรื่อง Fairy Tail สัตว์ในตำนาน ซึ่งถูกเรียกขานว่าเหล่ามังกร และนี่คือเรื่องราวของ หก เทพเจ้ามังกร หก มังกร ผู้ปกครองทวีปกิวเทนา เรื่องราวของเหล่าเทพเจ้ามังกรนั้น ย้อนไปเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อน โดยในเหตุการณ์นี้อ้างอิงจากคำพูดของเทพเจ้ามังกรเพลิง เมื่อ สี่ร้อย ปีก่อนนั้น เป็นยุคระหว่างสงครามมนุษย์กับมังกร ซึ่งเกิดจากปมขัดแย้งที่ว่ามังกรฝั่งหนึ่งต้องการสังหารและกินมนุษย์ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง พวกเขามีแนวคิดที่ว่ามนุษย์และมังกรสามารถอยู่ร่วมกันด้วยความผาสุกได้ เมื่อทั้งสองฝั่งมีความคิดที่ไม่ตรงกัน พวกเขาจึงได้เริ่มเปิดศึกระหว่างมังกรขึ้นมา ศึกในครั้งนี้มนุษย์คนหนึ่งซึ่งมีนามว่าไอรีน เธอได้มีแนวคิดว่าอยากช่วยมังกรสู้รบ แต่ทว่าเวทมนต์ของมนุษย์ไม่สามารถสู้กับมังกรได้ นั่นก็เพราะเกล็ดของมังกรสามารถป้องกันพลังเวทมนต์ได้ พลังเดียวที่จะสามารถสร้างความเสียหายให้กับมังกรได้ นั่นก็คือพลังเวทของมังกร ไอรีน และมังกรเบลเซเลียน จึงทำการคิดค้นเวทมนต์หนึ่งขึ้นมาซึ่งภายหลังถูกเรียกว่าเวทปราบมังกร Dragon Slayer หลังจากเวลาล่วงเลยไป ชายคนหนึ่งซึ่งมีนามว่าแอคโนโลเกีย เขาได้ปรากฏตัวขึ้นมา และเขาได้ถูกขนานนามว่าเป็น Dragon Slayer ที่แข็งแกร่งที่สุด แอคโนโลเกีย ได้ฆ่ามังกรอย่างบ้าคลั่ง โดยไม่สนใจว่ามังกรนั้นจะเป็นมิตรหรือเป็นศัตรู เวลาค่อยๆผ่านไป เหล่ามังกรได้ล้มตายจนเกือบหมด แต่ทว่ามังกรส่วนหนึ่งได้ทำการหลบหนีแอคโนโลเกีย พวกเขาไปยังทวีปที่มีชื่อว่ากิลเทนา หลังจากเวลาผ่านไป มังกรเหล่านั้นก็ได้แข็งแกร่งขึ้น พวกเขาได้เริ่มสร้างครอบครัว และทำการขยายเผ่าพันธุ์ พวกเขาเริ่มลุกลานเหล่าผู้คน ในดินแดนกิลเทนา มีกิลเวทมนต์หนึ่งซึ่งมีชื่อว่าคิวมาเกียดากอน เนื่องจากว่ามังกรได้ทำการสังหารเหล่าสมาชิกกิลนี้ ภารกิจ quest ล่ามังกรจึงได้เกิดขึ้นมา โดยกิลเดียโบลอส กิลนักล่ามังกร พวกเขาทั้งหมดเป็น Dragon Slayer เขาเคยสังหารมังกร แต่นอกจากนี้ทุกคนในกิลยังเคยกินเนื้อมังกรอีกด้วย ซึ่งนี่มันทำให้พวกเขามีพลังของมังกร หลังจากกาลและเวลาผ่านล่วงเลยไป เหล่ามังกรในทวีปก็ค่อยๆถูกสังหาร แต่ทว่ากลับมีมังกรหกตนที่มีความแข็งแกร่งและไม่มีใครสามารถสังหารพวกเขาได้ เวลาค่อยๆผ่านไป จากเดือนเป็นปี จากปีเป็นสิบปี จากสิบปีเป็นหนึ่งร้อยปี ในที่สุดมันก็ถูกเรียกว่าภารกิจ quest หนึ่งร้อยปี หนึ่งร้อยปีที่ไม่เคยมีใครสามารถสังหารหกมังกรตนนี้ได้ และพวกเขาก็ถูกขนานนามว่าหกเทพเจ้ามังกร หลังจากกิลดาได้ทำการขอมาสเตอร์มาคาลอฟเพื่อไปทำภารกิจ quest หนึ่งร้อยปีคนเดียว มาสเตอร์มาคาลอฟเขาลังเลอยู่นาน แต่ทว่าก็ได้ปล่อยกิลดาไป มาสเตอร์มาคาลอฟยังคงตั้งตารอกิลดาร์มาสเตอร์มาคาลอฟบอกกับทุกคนเสมอว่าใครก็ตามที่ก้าวขาผ่านประตูกิลไป คนคนนั้นต้องทำการสาบานว่าจะกลับมาอีกครั้ง และแล้วกิลดาร์เขาก็ได้กลับมาที่กิลเฟรเทล กิลดาร์ได้ขอโทษมาสเตอร์มาคาลอฟว่าเขานั้นทำชื่อเสียงเฟรเทลเสื่อมเสีย เพราะว่า ทำภารกิจล้มเหลวและนอกจากนี้กิลดาร์ก็ต้องสูญเสียแขนขาและอวัยวะบางส่วนแต่มาสเตอร์มาคารอฟก็ได้บอกว่าตั้งแต่เขาได้ยินเรื่องราวมาคนที่ไปทำภารกิจ quest หนึ่งร้อยปีและสามารถมีชีวิตรอดกลับมาก็มีเพียงแต่กิลดาร์หลังจากจบแฟรี่เทลภาคหลักแล้วนักสืบดรากูนิลจึงตัดสินใจไปว่าเขาจะทำการออกเดินทางเพื่อทำภารกิจ quest หนึ่งร้อยปีให้สำเร็จนักสืบดรากูนิลได้มุ่งหน้าไปยังกิลเทนาและเขาก็ได้เจอเข้ากับมาสเตอร์อาเลปซิเลียอาเลปซิเลียก็ได้บอกนักสืบไปว่าภารกิจ quest หนึ่งร้อยปีนั้นคือการผนึกห้าเทพเจ้ามังกรและรางวัลของภารกิจ quest หนึ่งร้อยปีนั้นก็คือหนึ่งสิ่งไม่ว่าประสงค์สิ่งใดอาเลปซิเลียเขาจะมอบให้แก่ผู้พิชิตภารกิจ quest หนึ่งร้อยปีและมังกรทั้งห้าตนที่ต้องทำการผนึกก็ได้แก่ หนึ่ง เทพเจ้ามังกรน้ำเมิร์กโฟเบียเทพเจ้ามังกรผู้ปกครองเมืองท่าเอลมินาว่ากันว่าความแข็งแกร่งของเมิร์กโฟเบียนั้นมีความสามารถถึงขนาดที่ว่าสามารถทำให้โลกใบนี้จมอยู่ใต้ผืนน้ำได้เลยนอกจากนี้ความสามารถของเทพเจ้ามังกรหนึ่งอย่างก็คือพวกเขานั้นสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้เทพเจ้ามังกรน้ำเมิร์กโฟเบียเป็นคนมีจิตใจโหดร้ายเทพเจ้ามังกรน้ำเคยบอกว่าในสมัยก่อนตัวเขาเคยฆ่าเหล่าผู้คนเฉกเช่นคลื่นที่กลืนกินฝูงมด สอง เทพเจ้ามังกรเพลิงอิกเนียเทพเจ้ามังกรซึ่งถือได้ว่ามีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากในหมู่เทพเจ้ามังกรเขานั้นแข็งแกร่งขนาดที่ว่าการโจมตีเพียงครั้งเดียวมีความรุนแรงมากจนเกือบสามารถสังหารเทพเจ้ามังกรเซลีนได้และนอกจากนี้หนึ่งในเรื่องที่พีคก็คือเทพเจ้ามังกรเพลิงอิกเนียเป็นลูกของอิกนิวและเขาก็ได้บอกว่าตัวเขานั้นเป็นสายเลือดมังกรบริสุทธิ์พลังเพลิงของอิกเนียมีความพิเศษและแข็งแกร่งเป็นอย่างมากอ้างอิงจากในมังงะนักสืบเมื่อกินไฟของอิกเนียแล้วนักสืบก็ได้เปลี่ยนร่างและกลายเป็นนักสืบในร่างโหมดเพลิงเทพเจ้ามังกรเรียกได้ว่านะครับนักสืบเนี่ยโหดขึ้นแบบมากครับขนาดที่ว่าสามารถตบเทพเจ้ามังกรวาลีเนี่ยม่องเท่งไปเลยแต่ว่านะครับโหมดนี้เนี่ยก็ด้วยความที่ว่านะครับเปลวเพลิงเนี่ยมันมีความร้อนแรงเป็นอย่างมากแล้วอิกเนียเนี่ยเขาเคลมนะครับว่าเปลวเพลิงของเขานะครับมีความสามารถขนาดที่ว่าไม่ว่าสิ่งใดก็เผาผลาญได้หมดสิ่งนี้ไม่เกินจริงเลยครับเพราะว่านักสืบนะครับถูกไฟอิกเนียเนี่ยเผาผลาญผิวหนังครับก็ถือได้ว่านะครับเป็นเทพเจ้ามังกรที่ณปัจจุบันเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดแล้ว สาม เทพเจ้ามังกรไม้อันรอนต้องบอกตามตรงนะครับว่าอันรอนเนี่ยเป็นเทพเจ้ามังกรที่ดูเหมือนว่านะครับจะไม่ค่อยเก่งเลยแต่ว่าเขาเนี่ยก็ถือได้ว่านะครับเป็นเทพเจ้ามังกรที่รับมือยากที่สุดคนหนึ่งเพราะว่านะครับต้องใช้นะครับสมาชิกกิลด์แฟรี่เทลเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับในการกำจัดเขาอันรอนนะครับมีความพิเศษตรงที่ว่าอันรอนเนี่ยเป็นมังกรที่ถือได้ว่านะครับมีร่างกายที่ใหญ่ที่สุดของเรื่องแฟรี่เทลนะครับมันใหญ่ขนาดไหนนะครับมันใหญ่ขนาดที่ว่าเมืองทั้งเมืองเนี่ยตั้งอยู่นะครับบนหลังของอันรอนซึ่งมันใหญ่มากประชากรหลายแสนคนนะครับอยู่ที่บนร่างกายนะครับของอันรอนเรียกได้ว่านะครับใหญ่มากเมื่ออันดอนคำรามนะครับเขาเนี่ยจะสร้างคลื่นที่ มีความรุนแรงมากครับแรงขนาดที่ว่านะครับก้อนเมฆเนี่ยยังปลิวกระจายเลย สี่ เทพเจ้ามังกรพระจันทร์เซลีนต้องบอกเลยนะครับว่าคนนี้เนี่ยคือหากจะนิยามนะคงต้องบอกว่าเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันเป็นเทพเจ้ามังกรที่เรียกได้ว่านะครับเจ้าเล่ห์มากแต่ถึงแม้นะครับว่าความแข็งแกร่งเนี่ยจะเป็นรอง Ignia ใช่ไหมครับแต่บอกเลยว่าเธอเนี่ยไม่อ่อนแอเลยนะครับแข็งแกร่งมากขนาดที่ว่าสุสคุนครับทุ่มสุดตัวเนี่ยก็ไม่สามารถนะครับเอาชนะได้เธอทำเป็นแกล้งแพ้นะครับแล้วก็กลับไปยังโลกเอิร์ธแลนด์นะครับเพื่อตีท้ายครัวนะครับเดียโบลอสโดยการนะครับตบ master ของเดียโบลอสเนี่ยที่เดียวจอดเลยครับแล้วเธอก็ได้กลายเป็นนะครับ guild master ของกิลด์เดียโบลอสและเธอมีความสามารถพิเศษตรงที่ว่านะครับเธอเนี่ยสามารถเดินทางข้ามมิติได้สามารถเดินทางนะครับไปโลกต่างๆได้เช่นโลกเอโดลาสนะครับแล้วก็โลกเอเลนเทียหรือแม้แต่นะครับโลกคู่ขนานของโลกเอิร์ธแลนด์ซึ่งเธอก็สามารถไปได้ในปัจจุบันนะครับเทพเจ้ามังกรเซลินเนี่ยก็ได้เป็นพวกกับนะครับนักสืบดรากูนิลแล้วก็เดียโบลอสนะครับเซลินได้บอกทุกคนว่านะครับตัวของเธอเนี่ยจะทำการตามหาอาวุธที่มีชื่อว่าอาเทนาอาวุธที่มีความสามารถถึงขั้นที่ว่านะครับสามารถสังหารเทพเจ้ามังกรได้ถ้าหากว่าใครอยากรู้เพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดตามได้ที่ช่องผมนะครับและห้าเทพเจ้ามังกรทองเวียเนสสำหรับเวียเนสนะครับผมก็ไม่มีข้อมูลมากเนื่องจากว่าเขานะครับยังไม่ได้ปรากฏตัวแต่นะครับจากข้อมูลเนี่ยได้บอกว่าเทพเจ้ามังกรทองเวียเนสนะครับเป็นมังกรที่ดำรงอยู่และนะครับไม่ดำรงอยู่ในเวลาเดียวกันและเซลินก็ได้บอกนะครับว่าไม่ว่าใครเนี่ยก็ไม่สามารถนะครับชนะเทพเจ้ามังกรทองเวียเนสได้จำเป็นต้องหานะครับอาวุธที่มีชื่อว่าอาเทนาเนี่ยในการสู้กับเทพเจ้ามังกรทองเวียเนสแล้วก็นะครับหกเทพเจ้ามังกรดินโดกราแมกหลายคนอาจจะงงนะครับว่าเฮ้ยไหนว่ามันมีห้าตนไงครับต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าโดกราแมกเนี่ยคือเทพเจ้ามังกรที่อาเลฟซิเลียเนี่ยจัดการไปแล้วนะครับจากหกตัวเนี่ยเลยเหลือห้าเทพเจ้ามังกรนะครับทีนี้เรื่องมันกลายเป็นว่านะครับโดกราแมกเนี่ยเขายังไม่ตายนะครับแล้วก็ได้สร้างเขาวงกตนะครับขึ้นมาเพื่อทำการนะครับล้อมรอบหัวใจของอาเลฟซิเลียไว้ต้องบอกเลยนะครับว่าหัวใจของอาเลฟซิเลียเนี่ยคือไอเทมในการไปหาอาวุธที่มีชื่อว่าอาเทนานะครับซึ่งเป็นภัยต่อเทพเจ้ามังกรนะครับ Ignia เนี่ยจึงทำการทำลายทิ้งซะเทพเจ้ามังกรดินโดกราแมกนะครับก็ถูกนักสืบแล้วก็ซูซาคูเนี่ยจัดการไปเอาละครับผมและนี่ก็คือนะครับเรื่องราวของหกเทพเจ้ามังกรนะครับอัปเดตว่าใครเนี่ยเป็นใครบ้างนะครับก็ถ้าเกิดว่านะครับชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์นะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกัน เทเดพบกับช่วงนะครับคำถามฮาเฮนะครับก็เรียกได้ว่าครับนี่คือคลิปแรกของปีนะครับก็อยากจะมาพูดคุยกับนะครับแชทของเรานะครับแต่ว่าก็คงไม่สามารถครับอ่านได้หมดผมจึงขอนะครับทำการสุ่มคอมเมนต์นะครับจากคลิปล่าสุดเนี่ยมาสามคอมเมนต์นะครับเพื่อมาตอบกันโดยคอมเมนต์แรกนะครับเขาได้บอกมาว่าจะว่าอะไรมาถ้าจะบ่นว่าเนื้อเรื่องเนี่ยอืดเดินช้ามากวนๆไปกลับไม่เจอมังกรทองสักทีกะว่าอาทิตย์นี้เนี่ยจะเจอสรุปวนกลับมากิวแบบสองอาทิตย์ออกทีน่าจะเดินเรื่องไวนิดนึงก็นะครับบอกตามตรงว่ามันเป็นอะไรที่แบบ หนักใจนะครับเพราะว่าคือ จะว่ายังไงเดียคือตอนเนี้ยมันกลับมาสู่จุด set up นะครับ จุด set up ก็คือว่ากลับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ รอไปถึงจุด peak สอง สาม สี่ ห้าถึงร้อยนะครับ แล้วกลับมาจุด set up ใหม่ คือมันต้องเริ่มปูเนื้อหาใหม่ตั้งแต่แรกเลยครับ ในภาคเทพเจ้ามังกรทองเนาะ มันจึงเป็นเหตุผลที่ว่านะทำไมเนี่ยต้องกลับมากิลทำไมต้องเจอกับกิลอะไรนะกิลเซเบอร์ทูธอ่ะ มันคือการที่ว่านะครับกลับมาเริ่มตั้งต้นใหม่นะครับเพื่อไปเจอกับเทพเจ้ามังกรทองมันก็ค่อยๆดึงอารมณ์คนนะครับจากที่ว่าแบบจากอารมณ์เนิบๆไปสู่ตื่นเต้นตื่นเต้นจนแบบว่าว้าวนะครับแล้วก็กลับมา set up ใหม่อย่างเงี้ยครับเป็นเรื่องปกติของภาคนี้เลยครับทำใจให้ชินเถอะเชื่อผม และต่อไปนะครับคอมเมนต์มีอยู่ว่าถ้าเมเป็นแบบภาคก่อนนี่ ก็อย่าทำเลยแหมนะครับก็อยากจะบอกว่านะภาคก่อนเนี่ยก็สนุกนะดูไปแล้วก็ร้องไห้ไปเหมือนกันนะครับก็เอาเป็นว่านะครับแล้วแต่ใครจะมองนะว่ามันสนุกหรือไม่สนุกโอเคไหมแล้วต่อไปนะครับคอมเมนต์ที่สามมีอยู่ว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะนะครับก็ขอใช้พื้นที่นี้ในการนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับก็ขอบคุณที่นะครับติดตามมาจนถึง หกหมื่น subscribe สำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะแล้วเช่นเคยนะครับมาโดยยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกัน
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.